ตำรวจไปรวบตัวหนุ่มคนหนึ่งก่อเหตุนะครับคือถ่ายคลิป ที่ผู้เสียหายเนี่ยได้มีการโป๊เปลือยแล้วก็แบล็กเมลด้วยการรีดเอาเงินเหยื่อกว่า ห้าแสน บาท โดย ตำรวจนะครับ ไปจับผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพฤติการข่มขู่แบล็กเมลเอาคลิปอนาจารเหยื่อที่ได้มีการวิดีโอคอลคุยกันนะฮะ จากนั้นก็รีดเอาเงินเนี่ยกว่า ห้าแสน บาทจนเหยื่อทนไม่ไหวก็ต้องร้องตำรวจ โดยตำรวจบอกว่าเนี่ยผู้ต้องหาชื่อนายณรงค์แอบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านแม่อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลท่าฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นี่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกุมแล้วก็ยอมรับว่าได้ก่อเหตุจริงนะครับ ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยตำรวจก็อ่านหมายให้ฟังนะฮะ ในขณะที่ผู้เป็นแม่ของผู้ต้องหาชื่อนางมะลิเนี่ยนะครับพอรู้ว่าลูกชายถูกจับเนี่ย ถึงขั้นทรุดตัว ร้องห่มร้องไห้ อ่ะเดี๋ยวดูตอนที่ไปจับแล้วก็ตอนที่แม่เนี่ยทรุดตัวหน่อย
มันไม่มีอะไรหรอก คือเป็นหมายจับนะครับ หมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เราเนี่ย มีการ วิดีโอคอลนะกับผู้เสียหายนะครับ แล้วก็แอบบันทึกหน้าจอถูกต้องไหม แล้วเราเอาวิดีโอเนี้ยไปแบล็กเมล์ รีดเอาทรัพย์เขา ให้เขาโอนเงินมาให้
เขาก็เขาก็ไม่ใช่ ข เขาก็ยินยอม ก็ไปหากันที่นู่นไง
อ่ะยินยอม แต่คราวเนี้ยมันมีข้อความในลักษณะที่ไปข่มขู่เขาว่าถ้าไม่ส่งเงินมาเนี่ย
อา อา ๆ ๆประมาณนั้นอา ๆ ๆ
เราจะนำคลิปประจานถูกไหม
อา ๆ ๆ
เราก็ให้เขาโอนเงินมาให้นะ
แล้วมีใครอยู่อ่ะ แล้วทำยังไงแล้วจะทำยังไงเนี่ย
คุณแม่คะ เดี๋ยวต้องเรียนให้ทราบก่อน เดี๋ยวเอาหมายจับมาให้คุณแม่ดู
แล้วจะเอายังไงอ่ะงั้นอ่ะ
ก็ต้องไปโรงพักค่ะ ตามที่แจ้ง
ฮะ
เดี๋ยวไปโรงพักก่อน
ตอนเนี้ยให้น้องลงรถไม่ได้ ตอนนี้น้องถูกควบคุมตัวอยู่นะคะ
แล้วจะโทรบอกใครไหมเนี่ย
การนี้ อันนี้แจ้งให้คุณแม่ทราบก่อนว่าคุณแม่เอาทรัพย์สินของ
เอางี้แม่เอากุญแจรถเนาะแล้วก็เอารถจอดจอดไว้ไหน
เก็บไว้
จอดในแมวแม่ไปเอาเดี๋ยวผมพาน้องไปโรงพักก่อนทำที่จับกุม
เฮ้ยยงมึงไว้อย่างนี้เนี่ย
แม่
กูก็ไม่ค่อยดีเนี่ย
มันไม่มีอะไรหรอก
นี่นะครับ ตำรวจเขาก็มาจับตามหมายจับนะนี่ฮะเจ้าตัวก็ยอมรับนะอ่าสุดท้าย แม่เนี่ยร้องไห้นะครับลูกโดนจับ
ไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยว
ทีนี้ก็เอาตัวนายณรงค์เนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ ก็ฝากเตือนนะฮะใครที่ วิดีโอคอลแล้วก็ถูกเรียกว่าล่อลวงหรือว่าออกอุบายให้แก้ผ้าโชว์นะครับบางทีนึกว่าคุยผู้ชายก็นึกว่าคุยกับสาว หรือว่าบางทีผู้ชายก็ตกเป็นเหยื่อซะเองก็มีเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยพลาดท่าเนี่ยไปแก้ผ้าโชว์เขาเขาก็อัดคลิปแล้วก็เอามาแบล็กเมลขู่เอาเงินนะ ถ้าไม่จ่ายเงินเขาจะเผยแพร่คลิปอย่างเงี้ยหลายคนตกเป็นเหยื่อ กลัวว่าจะอับอายก็ยอมจ่าย แต่ว่าเหยื่อรายนี้บอกทนไม่ไหวแล้วโดนรีด ห้าแสนแล้วนะฮะ ก็เลยแจ้งตำรวจนะครับ